สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มานั่งเปิดคลิปอยู่หม่องเก่าเนาะพี่น้องหม่องที่ถ่ายคลิปไป พี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่คิดบ่ฝันเนาะพี่น้องว่าอยู่บ้านปีใหม่เนาะอยู่ลาวอยู่บ้านต่างหลาง น้ำสิท่วมเนาะพี่น้องแบบ เบิ่งคลิปบ๊อบบี้จนแบบว่าตกใจพี่น้องเบิ่งคลิปคนทางบ้านเนาะ ตกใจน้ำท่วมพี่น้องแบบ ท่วมหนักอีดีอะล้อไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องช่องอ่าทีมงานอินดี้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องคนที่อยู่บ้านช่องบ๊อบบี้บ่าวซุกน้อยๆเนาะน้องอัน แบบ ท่วมมาไวอันดีเนาะพี่น้องเอาแล้ว อยู่ทางนี้ก็บ่สบายใจเนาะพี่น้องบ่คิดว่าน้ำสิท่วมไวขนาดนี้ เพราะว่า ปกติเดือนนี้มันเป็นเดือนหกเนาะพี่น้องเดือนหกปกติเดือนหกน้ำสิบ่ค่อยท่วมนะสำหรับอยู่บ้านปกติน้ำสิท่วมเดือน เดือนเก้าเนาะเดือนเก้าเดือนสิบหรือว่าเดือนสิบเอ็ดนี่แหละพี่น้องเดือนเก้าเดือนสิบน้ำสิมักท่วมอันนี้ปีนี้ท่วมไวอันนี้พี่น้อง ท่วมตั้งแต่เดือนหกแบบ ตั้งโตนำบ่ทันเนาะพี่น้องเพราะว่าปีใหม่คิดว่าปีใหม่หาสิกลับ สิกลับลาว อ่าสิสิเมื่อลาว มอวัดไก่สิเบิดเนาะพี่น้องวัดเบิดวันที่ยี่สิบหก แต่ว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่พี่น้อง วันที่สิบสี่ แต่ว่าน้ำท่วมก่อนเนาะพี่น้อง แต่กะในใจนี่แบบว่าออกฮ้อนออกรนพี่น้องในใจออกฮ้อนออกรนอยากเมื่อแบบว่า เมียนของหั้นนะพี่น้องเมียนของซอยคนทางบ้านเนาะ แต่กะที่นี่มื้อนี้เป็นวัน วัน วันเสาร์เนาะพี่น้อง วันเสาร์แต่กับแล้วก็ติดเรื่องแขวอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าปีใหม่ย้ายจากคลินิกเนาะย้ายคลินิกมาเฮ็ดดัดฟันอยู่ไทยเนาะพี่น้องแล้วก็มารัดไซ มารัดไซแล้วก็วันพฤหัสหน้าเนาะปีใหม่ต้องทาเอารีเทนเนอร์อีกพี่น้อง ปีใหม่ต้องทาเอารีเทนเนอร์ วันพฤหัสหน้า ปีใหม่ก็เลยเมื่อวันเมื่อตอนนี้บ่ได้เนาะพี่น้องที่จริงก็เมื่อไรหั่นแหละ ให้พี่จอนนี่เมื่อส่งมื้อนี้หรือว่าเมื่อส่งมื้ออื่นก็ได้แต่ว่า ปีใหม่โทรหาเอื้อยปีใหม่บางอย่างนี่เนาะโทรหาเอื้อยนุ่นเนาะพี่นุ่น เอื้อยปีใหม่บอกว่า บอกว่ามันกระเทินแหละนะ ถ้าสิเมื่อมื้อนี้ ถ้าสิเมื่อมื้ออื่นฮอดมันก็สิฮอดบ้านมื้อฮื้อเนาะพี่น้อง ถ้าเมื่อมื้ออื่นฮอดบ้านมื้อฮื้อมันก็เขาเจ้าก็คนทางบ้านเขาเจ้าก็ต้องเก็บของอิหยังเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง บ่สบายรู้สึกบ่สบายใจพี่น้องที่บ่ได้เมื่อซอยคนทางบ้านเก็บของ ปีใหม่ก็บ่คิดว่าน้ำสิท่วมไวปานนี้หั้นนะพี่น้อง ปีใหม่ก็บ่คิดว่าน้ำสิท่วมบ้านไวปานนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ก็คิดว่าสิท่าเมือตอน ตอนบัตรเบิดก็บ่คิดว่าน้ำสิท่วม ก็บ่คิดว่าน้ำสิมาไวปานนี้นะพี่น้อง
เก่าเล็กร้อยนะ ไอ้ย่างนั่นจะมีเรื่องแพ้อยู่อันมึงจะเอาเรื่องเขามาสิบ่
ฮะ
ให้มันซุกยังไข่กูอ่ะอันนี้มันต่ำเดินกันเท่าไหร่ มาโดดจ้ามาเบิ่ง เพียงหัวเข่าได้นี่ ยังอู
น้ำอยู่บ้านแบบว่าเพียงหัวเข่าพู้นพี่น้อง โอ้ ท่วมไวอันดีนะ โทรหาเอื้อยก่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังว่าสิไปตลาดก็อยู่ไทยกันเนาะพี่น้อง เห็นทางบ้านน้ำท่วมเขาเจ้าขนของหั้นนะก็ บ่มีแบบว่าก็เป็นห่วงหั้นนะพี่น้อง เป็นห่วง ฮัลโหล
อีหยังอีเมื่อบ่
ข้อยโทรหาเอื้อยดุลเลาว่าอันนั้นเลาว่า เลาว่ามันท่วมแล้วเมือก็บ่ทันเลาว่า เขาขนของแล้วเบิดล่ะ
เออบ่ทันก็ ก็แม่นอยู่แต่มันมันมันลงหากก็สินสะมันคันมันก็ยังขึ้นอยู่ได้มันขึ้นสะเขาว่า
แม่น มันก็ยังขึ้นเรื่อยเรื่อย
อืม ก็ต้องชวนมันเมืองเมื่อก็มื้อนี้มันที่สิบสามบ่สิบสี่มันก็ยังอีกสี่ห้ามื้อมันก็บ่เป็นหยังนะวะอีดน
มื้อนี้วันที่สิบสี่ บัตรเลาเบิดวันที่ยี่สิบหก
แน่ โอ้ว่าวันที่สิบหกพุ
แม่น
ก็ผู้ดีเด้เฮ้ยเมื่อน่ะ จากได้ถ้ามันบ่เมื่อก็สุดใจแต่ว่า ถามบักผัวใหญ่มันก็ว่าเบิ่งก่อนมันยังไปขายของมันทันมันบ่อยู่
เอื้อย
คันว่าอันนี้ก็พังเบิ่งมื้ออื่นก็ว่ากันใหม่
เอื้อยรุนเลา เอื้อยรุนหั้นเลาว่ามันท่วมแล้วเมือก็บ่ทันเลาว่า
ก็แม่นอยู่
แต่บัตรเลามันก็ยังบ่ทันได้เบิด
เออ อืม
ข้อย
ก็แม่นอยู่
แต่ว่า แต่ว่าพี่จอนนี่บอกว่าเมือมื้อใดก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นก็ได้ แต่ว่า ข้อยก็เลยโทรหาเอื้อยดุลแต่ว่ามันก็เทินหั้นนะ คันเราเมือเราก็แบบว่า คัน คันว่าพี่จอนนี่พาเมือมันก็
อืม
คันเอื้อยดุลเมือนำมันก็บ่ได้เสียค่ารถนะ มันก็บ่เสียเที่ยวพร้อมหั้นนะ ก็มันก็กะเทินจะ
เออ
ข้อยจักสิเฮ็ดจั่งใดคันว่าข้อยเมือคนเดียวก็
พังเบิ่งแล้ว
คันว่าข้อยเมือมื้ออื่นก็ได้อยู่ดอก หรือว่าจั่งใด เจ้าว่าจั่งใด
พังเบิ่งอีบ๊อบมัน กันแน่จังว่าอีบ๊อบว่ามัน น้ำหั้นมันอยู่บ่ทันได้บกแต่มันมาค่อยๆมันว่าคันฝนตกมื้อแลงนี่ก็ หอบอีกเพื่อนหั้นบ่ทันได้เก็บอิหยังคันพังเบิ่งก็พังถามเบิ่งเราสิลองมื้ออื่นจะสิโทรหาอีดนเบิ่ง
ฮะ บ่แล้ว
สหบ๊อบน้ำ
เออในอันนี้อยู่ ในหม้อน้ำเต้ามันจะจะย่อเบิ่งอยู่แต่ว่ามีนะฮะ
มาสิเมื่อบ้านบ่มื้ออื่นนี่เมื่อเลยบ่วะ
มาหยัง
เมียน
อ่ะ
ไหวอยู่บ่ล่ะ ไปซอยล้างซอยหยังนี่แหละ
มันอะไรเลย ถ้ามันขึ้นซ้ำนี่ก็บ่ได้ยะ
ไผเล่นน้ำอยู่ห่า
อีน้ำใจใจชื่น
บ่เป็นสารวนอยู่บ่ว่าเมียนของ
บ่นะ เนี่ย นี่ละ
เอ้า โทรศัพท์ก็ดิ ป้าแต่ว่าฝนเซาตกแล้วแต่ว่าเนาะท้องฟ้ามันก็สว่างอยู่
มัน เออมันเช้าตกแต่แต่ว่ามันก็ยังค่อยขึ้น ของหน้ามันก็จางไปเด้
แต่ว่าน่าจะบ่ท่วมแรงแต่ว่าน่าจะท่วมอีกขึ้นน่าจะขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าน่าจะบ่ขึ้นฮอดเทิงเรือนเนาะ
เออน่าจะบ่ครึ่งดอกเช้า
บ๊อบอันนี้ฮอดแล้วบ่บ๊อบตู้แอร์บ๊อบ
ถาม นี่ อันนี้ยัง
อ๋อใครใครอยู่ตู้แอร์มันสูงเติบ
ยังหลายเติบ
เรือนเรามันต่ำเด้เรือนเรามันต่ำกว่าหมู่
เรือนเฮาเนี่ยถ่วมหลาย
แม่นเพราะว่าเรือนเรามันเป็นเรือนต่ำ
เรือนปะแมง บ่ถ่วมปานใด
ถ้ามันหยุดแต่ส่ำนั้นไคอยู่ดอก
แล้วมันสิขึ้นมันก็ขึ้นบ่แรงดอกฝนบ่ตกคันฝนตกก็สิขึ้นแรงหั้นแหล้ว
แต่ว่าท้องฟ้ามันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดเดะ
แต่ว่างเบิดล่ะ
มันแจ้งเบิดล่ะ
อืม
อาจจะขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
น่าจะขึ้นอยู่ประมาณส่ำเตียงนี่แหละคันเบิดคือ
แม่น แต่ว่าสาธุขอให้น้ำบกไวไว
อันนี้กูยังอยากให้มันบกนะ ก็สิบ่ได้ล้างหยังหลายดอกคันมันขึ้นซ้ำนี่
แม่น
รถกลับไปบ้าน สามคัน
แต่ว่าไคอยู่หรอกวัดวัดจั่งใดก็ท่วมบ่ฮอดกุฏิหรอกกุฏิวัดมันสูงเนาะ
เออ
ไอ้น้อยเมือแล้วบ่
บ่
ไผออกมาหน้ารถไถอยู่นาเด้ซะ
บักจอนมันบ่ทันมาแต่คืนนี่
อืม
เก็บเครื่องเก็บของ
อยากเมือซอยเมี้ยนของเด้อเด้อปีนี้น้ำท่วมบ่ได้อยู่บ้านโอ้
โอ้ยมันสิท่วมฮอดสามเทื่อพู้น
ท่วมตอนที่บ่อยู่ ปีนี้สิบ่สิท่วมฮอดสามเทื่อ
เออคันโอ้นี่เดือนหาก็เดือนคันว่าเดือน สากลก็เดือนหกนี่คันเดือนลาวเดือนเจ็ดน่ะ
อ๋อ อือฮึ
แปดเก้าสิบ โอ้กูได้ย่อขึ้นเองผู้เดียวกู
ป๊าด ใครอยู่ดอกมึงอยู่เนาะคันมึงบ่อยู่แม่นตาย
อืมก็บอกอันบ่เวียงซอยกัน
คัก เอ้อใครแน่งั้นอยู่ไอ้เวียงอยู่
เบิ่งบ่คุณพาไปเบิ่งทงไร่ทงนา ปลูกกกล้วยก็จนครึ่งนะ
ป๊าด เก็บซะเลยมึงเก็บขึ้นเดี๋ยวกูสิเมี้ยนเองบัดกูเมือนี่แหละ
บ่มีหยังได้ดอกตู้ก็เอาขึ้นนะ
อืม
เมียนของน่ะก็ม่วนถ้ามันขึ้นไวคือเบิ่งเช้านี่โอ้ย ตกใจเด้อเจ้า
ตอนมึงลงคลิปบางเช้านี่มันยังขึ้นบ่ทันได้หลายปานใดเนาะ
เออ
เขาเขาเจ้าว่าอั่นมันบ่ไหลไปกับน้ำเบิดแล้วบ่เนาะตะกร้าตะหมวย
บ้านเนี้ยมันก็ตาย โอ้
อืม
กล้าประแมงในนี่ก็จม เอาใส่หม้อทาง โอ้น้ำโอ้ยเด่นเชยนะน้ำใจใจชื่น
คันมันหยุด
เออข้ามพ้นบนตก
คันหยุดส่ำนี้ยังไคเด้อคันมันบ่ขึ้นอีกหั้นนะ
อัน บ่ขึ้นเนาะของเต็มทั้งเฮือนอยู่ อันนี้ห้องมันก็ได้
ว่าสิเมือมื้ออื่น พี่จอนนี่ว่าว่าพี่พี่จอนนี่ว่าสิเมือส่งโทรหาเอื้อดุลเลาก็บอกว่า
มาไอ้ยะหมด
โอ๊ยมันท่วมน่ะจักสิเฮ็ดจั่งใดเลาว่ามันกะเทินหั้นนะ
บ่มาดอกฝุ่นรอบหน้าจังมา ถ้ามันขึ้นสิโทษใส่ดอก
คันอ่าแบบว่าคันมันมีท่าทีว่าสิบ่ สิหนักกว่านี้โทรมาเด้อ
เออ ที่ไหนก็เอาของขึ้นน่ะก็แล้วถ้ามันขึ้นฮอดท่วมฮอดทั้งเฮือนน่ะก็ป้าเพิ่นได้เฮ้ย ตู้เย็นกูก็เอาขึ้นทั้งเฮือนพวกบักซุกอันนั้นมาหาม
เห็นอยู่
มามึงได้เออกูลืมให้มึงสงสาร
เอาแล้วลูกกูไปไสบ่
อันนี้ <laughs> อันนี้ เห็นเหรอเออ
เห็นเห็น
เออ กูเอิ้นขึ้นทั้งเฮือนก็บ่ขึ้น
บ่ขึ้นเทิงเรือนบ่
โน่นบักพริกมันยัง เออมันบ่ทันถ่วมเบิดติก็
อืม แต่ว่าเรือนเรามันต่ำเนาะเรือนเอื้อยหล้ายังบ่ทันได้ท่วมเนาะ
เออ